งบประหยัดมากๆ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับ สี่สิบห้า คาจ้า
ลำลูกกาคลองเก้าค่ะ
ค่ะ วันนี้เราเอารถกระบะทำมาหากิน
ใช่ค่ะ
วิ่งอะไรก็ได้ แต่งบประหยัดมากๆใช่ค่ะ
ประหยัดสุดๆค่ะคันนี้นะคะ
Wow.
วันนี้เป็นรุ่นอะไรคะฟรี
โตโยต้าวีโก้แชมป์ค่ะ ปี สองพันสิบสี่
สิบสามค่ะ
อ้าว สิบสามเหรอคันนี้
อาร์แคปปี สองพันสิบสามนะคะ
สิบสาม
คันนี้ราคาเท่าไหร่คะฟรี
สองแสนสองหมื่นแปดพันบาทค่ะ
สองแสนต้นๆอย่างนี้ก็ต้องผ่อนประมาณสี่ห้าพันดิ
ห้าพันใช่สี่
โอ้โห
สี่พันปลายๆ
Wow.
สี่พันไปปลายห้าพันต้นๆนะคะ
อะไรประมาณนี้จ้ะ จ้ะ
และได้เงื่อนไขออกรถ สี่สิบห้า บาทได้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
คุณลูกค้าคนไหนที่ออกรถ สี่สิบห้า บาทกับเราได้บ้างฟรี
ออกได้ทุกอาชีพ ได้ทุกจังหวัด
อ่า เห็นบอกว่ามีเงื่อนไขพิเศษ
ใหม่เข้ามาค่ะ
เป็นยังไงคะ
กรณีติดแบ็คลิสต์สามารถทำเรื่องได้ค่ะ แต่จะมีใช้เงินดาวบ้างนิดหน่อย
อ่า ก็เข้ามาคุยทักแชทสอบถามน้องๆได้ทุกช่องทางของอินเอ่อสี่สิบห้าคานะคะ
ใช่ค่ะ อืมมีเจ้าหน้าที่คอยตอบคำถามให้ตลอดค่ะ
ใช่ สรุปว่าติดแบ็คลิสต์ไม่มีเครดิตหรือเครดิตปกติสามารถออกรถกับสี่สิบห้า
สามารถออกรถได้ค่ะ
คาได้นะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันค่ะว่าวันนี้รถรุ่นอะไรแล้วหน้าตาเป็นแบบไหน วีโก้แชมป์นะคะเขาก็จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมแบบนี้เนาะ
นะคะ
แล้วก็จะมีจมูกมาให้เราด้วย
จมูก
อ่า
ใช่
เพื่อระบายความร้อนอ่า
ระบายความร้อน
ไฟตัดหมอกมาให้แล้วด้วยนะคะ
อืม
ล้อแม็กอลอยจากโรงงานแบบนี้นะคะ ยางเหลือล้นๆแบบนี้นะคะ วิ่งใช้งานได้อีกยาวๆ แล้วก็โครเมียมกระจกมองข้างแบบนี้มีไฟเลี้ยวให้ด้วย
ไฟเลี้ยวมองข้างด้วย
อ่าตัวนี้เป็นวีโก้แชมป์เขาก็จะสามารถเปิดแคปได้แล้วนะคะ นี่เผื่อคุณคอน
ข้างในก็กว้างค่ะ
ใช่ มีอะไรบ้างคะคอนโซลหน้า
พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน
ถุงลมนิรภัยคู่หน้าเนาะ
ถุง ใช่ค่ะ
แล้วก็วิทยุเดิมนะคะเกียร์ธรรมดา ห้า สปีดนะคะลูกค้า คันนี้นะคะจะบอกว่ารถสวยมากนะคะรถของเราที่ สี่สิบห้า คานะคะ รับประกันนะคะ การันตี
การันตี
รถสวยคุณภาพดีทุกคันแน่นอนนะ
มี
อยู่ต่างจังหวัด
ก็ทำเรื่องได้ค่ะ มีเจ้าหน้าที่วิ่งเซ็นเอกสารให้ถึงที่โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ
อย่างนั้นก็วันนี้ฝากรถสวยๆเป็นรุ่นอะไรคะฟรี
ใช่ โตโยต้าวีโก้แชมป์ค่ะ สองจุดห้า ราคาอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นแปดพัน บาทค่ะ
ค่ะ
Wow.
โอเค ถ้าอย่างนั้นวันนี้ก็ สี่สิบห้าค่ะ
ลำลูกกาคลองเก้า
ออกรถ สี่สิบห้า บาท
ขับฟรี สี่สิบห้า วัน
ที่ สี่สิบห้าค่ะนะคะสวัสดีค่ะ
สี่สิบห้าคาค่ะสวัสดีค่ะ